เรือตะเภาทองวางดอกไม้ที่เทียนตอนนี้ก่อนนะครับเพื่อไปรอดท้องเรือก่อนนะครับ ก็เป็นมงคลทุกท่านนะครับ
อืม
ดอกของเรือตะเภาเอกก็ขันนะพระเอกตัวหนึ่ง
เอามาครับ
เฉินหลงมาตัวหนึ่งธรรมดาตัวหนึ่ง เฉินหลงหงกิมเปาตัวหนึ่ง
เอาเงินมาจอด
ว่าอุปกรณ์อุปกรณ์บนก้อนมันอุปกรณ์หลาย กลุ่มเล่ามาหลายอุปกรณ์ กลุ่มมือกำลังมากกำลังถึงมาก ทุกคนจีรายเนี่ยนะ กำลังมาก อันนี้เราที่คนหลายอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าเงี้ยผมว่าไม่ผมอยู่ ได้ดีการเขาเขาเขาถึงบ้านเลย
นั่งไปนั่งพุ่น ขอ โชคขอลาภพญา
ให้มันสี่หน้าผาก
โอ้ยเป็นดีจนแล้วนี่
อืม
เลยเป็นล้านนี่เลขสี่เก้าสี่หกหกสี่ ขึ้นมา มันส้นของเราขาดเด้
เจ็ดสองศูนย์ครับ
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์เอา
ปังปังวันนี้เนาะ
แน่นอน
งวดที่สี่เนาะ
ครับผม ของแท้เลย
อืม
อะไรมาตรง
มากี่หลอนว่าหาสองไอ้สองศูนย์เนี่ย
ครับ เอ้ยมาจัดว่า อ่ะมาพาไปไปตัวแม่ตะเคียนทองมา ได้เงินได้ทองรางวัลที่หนึ่ง มีโชคมีลาภสักการะในมือนี้ ขอให้เกิด หวย ลอตเตอรี่ อย่าลืมเด้อเจ้าแม่ อ่า
สองศูนย์เลขดังบ่พ่อ
มันดังอยู่บ่
จักแล้วผมก็บ่ฮู้จัก
บ่ดังนะ
อืม
เลขนิดๆจะได้เลขตัวนี้
เป็นเลขตัวไหนครับ
ห้าสี่ครับ
ตัวตัวกลางนี่ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ตัวกลางนี่ไม่ใช่เลขหรอก
อ๋อตัวบนเป็นห้า
เป็นห้าเป็นสี่ล่างแล้วนี่เลขล่างแล้ว
อ๋อ หาซีเนาะ
ครับ
อันนี้น่าจะให้เพื่อนน่าจะให้เลขล่างเนาะ
เลขล่างละสองตัวห้า
เดินทางมาที่วัดภูตะเภาทองมาทำอะไรครับ
พอได้ยินข่าวนะครับว่า เจ้าแม่แล้วก็ปู่มุจลิน
อืม
นะครับนาคราชเนี่ย
อืม
ให้หวย งวดที่แล้วก็ถูกสามงวดติดแล้วนะครับ
อืม
มากราบมาไหว้ท่านนะครับ
ครับ
เผื่อจะได้ตัวดีบ้างไปซื้อนะครับพาลูกพาหลานมานะครับวันนี้
ครับ
ครับ
ถ้ามีโชคมีลาภแล้วจะทำยังไงครับ
อ๋อมีโชคมีลาภจะมาช่วยท่านท่านสร้างโบสถ์นะครับที่กำลังสร้างโบสถ์อยู่นะครับรู้สึกว่าคงจะอีกนานนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ
อืม ครับ
ก็คิดว่าหวังว่าจะได้โชคจาก เจ้าแม่และก็เจ้าปู่นะครับปู่มุจลินนะครับ
อืม อืมอืม
คือปู่มุจลินแกให้นะครับคือ
ให้ตัวไหนครับ
หวย สามตัวนะครับเป็นสงสัยจะเป็นบนนะครับเป็นเจ็ดสองศูนย์นะครับ
งวดนี้ เจ็ดสองศูนย์
แล้วก็ ตัวเจ้าแม่นะครับของเจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็ให้ ดูจะเป็นเลขล่างนะครับห้าสี่นะครับ มีแค่นี้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าถูกแล้วก็คิดว่าจะมาสร้างโบสถ์ช่วยท่านนะครับ
อืม
ท่านเจ้าอาวาสนะครับ
อืม
ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ
อืมครับผม
สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ Dailynews ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช